รับอีกจริงไหมลูกนะ
พ่อต้องจัดการคนพิมพ์ให้ตุ้มมงด้วย
ได้ได้เลยลูกได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ถ้าพ่อไม่จัดการคนพิมพ์ให้ตุ้มมงมงจะถือว่าพ่อเป็นคนหลงเมียกินน้ำใช่ไหม
ตุ้มโม ไม่เอาไม่พูดแล้วลูกตุ้มโม ไม่เอาลูกตุ้มโมไม่พูดลูกตุ้มโม
เพลงนี้ได้ไหม
ไม่พูดนะลูกนะ
เล่นลิเกจริงจังนะเรา
รอพ่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจัดการให้
พ่อหนู
เอาไงลูก
แม่เนี่ยลูก
ฟันตุ้มมงหลุดแล้วด้วย
หรอ
หลุดฟันตุ้มมงฟันน้ำนมหลุดแล้วด้วย
ฟันตุ้มโมหลุดแล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
นี่ไม่มีอะไรบอกเฉยๆ
เดี๋ยวฟันแท้ขึ้นบอกพ่อเลยนะ
ครับ แล้วตุ้มมงจะไปดัดฟันด้วย
ได้เลยเดี๋ยวพ่อทำให้ พ่อจ่ายให้ คุณริยะ ลงมานี่หน่อยสิ
ไม่จริงๆเลยวะ อีเวน หนูก็ไม่ช่วยแม่เลยลูก จ๋า
นี่พี่หิวข้าวทั้งวันเลย
อ๋อ หิวข้าวใช่ไหม ได้ เดี๋ยวคุณระยะเนี่ยจะไปเตรียมกับข้าวมาให้นะรอตรงนี้แป๊บนึงนะใจเย็นๆนะ ผมเตรียมกับข้าวไว้เรียบร้อยหรือยังลูก
ทำอะไรไว้บ้างเหรอ
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยฉันเหนื่อยมากเลยคุณระยะ
มีแกงค่ะแกงส้มเนี่ยนะคะโอ้ยคุณระยะเนี่ยทำเอง
เฮ้ยของโปรดพี่เลยนะแกงส้มเนี่ย
แกงส้มผักกระเฉดนะคะ
โอ้โห
ใช่ แกงส้มผักกระเฉดและแถมยังมีน้ำพริกที่คุณพี่ชอบด้วยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่น้ำพริก
ทำไมรู้ใจพี่แบบนี้เนี่ย
อ้าวน้ำพริกนี่เลยนะคะ
ท่านผู้ฟังจงนั่งลงไม่จำผมได้ไหมนักเรา นิทานเล่าแสพาสิทธิ อดีตการให้ท่านวิจารณ์นะก็ตามสบายมีครอบครัวหนึ่งนะไม่ยากไม่จนมีบุตรกันหลายคน ทั้งหญิงทั้งชายแต่มาหลงเมียซะและไอ้เหี้ยหลังลาย
ชั่วโมง
คะ
มองอะไร
อ๋อจระเข้น้อยอะค่ะร้อง
มองทำไมไม่มีหรอก พี่มอง หนูร้องอะไรอะลูก
หนูก็ร้องแหล่แหล่แหล่
ร้องแหละแล้วชั่วโมงมาร้องอะไรตอนนี้อะลูกพ่อกำลังคุยกับแม่เขาอยู่
ว่า ตุ้มมงชอบอยู่ๆตุ้มมงก็ร้อง
ไม่ได้ชั่วโมงไม่ได้มันเสียมารยาทผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่
จริงเหรอ
อืม
ตุ้มมงขอโทษ
ใครขอ
นะ
มีใครขอหรือเปล่า
ไม่มีใครขอ
อ๋อหรือว่ามีคนขอ
อยากช่วย
จะให้เรียกมาคุยกับพ่อหน่อย
ครับทำไม
เปล่าชอบเนี่ยพ่อชอบบทนี้พอดีแต่ว่าตุ้มมงอย่าเพิ่งแหย่ตอนนี้
เอาพ่อ ก็พ่อต้องจัดการคนผิดก่อนนี่
ได้สิตุ้มมงพ่อจัดการให้อยู่แล้วหนูใจเย็นๆสิลูก
ถ้าเกิดพ่อไม่จัดการคนผิดเดี๋ยวพ่อต้องกลายเป็นคนกินน้ำแช่ตะปิ้งนะ
ไม่ ไม่ ไม่พูดแล้วลูก
เอาอีก มาดิ
ไม่เอาแล้วลูก เดี๋ยวพ่อจัดการให้
เอาน้ำนมสูตรด้วย
คุณพี่คะ
เธอมานี่สิพวงระยะ
ผักผับุ้งไฟแดงก็มีนะคะเดี๋ยวไปทำให้เห็นว่าชอบใช่ไหมอ่ะไป
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
พี่ไม่หิวแล้วล่ะ
ทำไมล่ะคะ
พอดีว่าพี่มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอหน่อย
เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่ก็ได้ไหม
พวงระยะฟังพี่ก่อน ถ้าที่พี่ถามเด็กๆทุกคนภายในบ้านหลังนี้ รวมทั้งตัวพี่เอง พี่เข้าใจดีนะ พวงระยะ ทุกคนน่ะ ต่างลงความเห็นว่าพวงระยะเป็นคนผิด พี่เข้าใจในยามที่พี่ไปรับราชการอยู่เมืองหลวงผู้ใหญ่ที่อยู่ทางบ้านที่จะต้องดูแลความเรียบร้อย เด็กๆทุกคน พี่ก็เห็นมีแต่พวงระยะคนเดียวเท่านั้น พี่เข้าใจ ว่าพวงระยะอาจจะโหดตุ้มมงด่าว่าตบตีลูกตามประสาแม่ลูก แต่การที่พวงระยะทำกับลูกตุ้มมง ถึงกับเลือดตกยางออก พี่คิดว่ามันเกินไป และถ้าหากว่าพี่ ไม่จัดการเรื่องนี้ให้มันจบๆไปแล้วก็ชาวบ้านเขารู้เห็นเขาก็จะติฉินนินทาได้ว่าพี่เรืองชัยเป็นคนที่ไม่มีความยุติธรรมเอาแบบนี้ พวงระยะ
ค่ะ
พวงระยะเนี่ย ไปขอโทษลูกตุ้มมงเขาซะ
คุณพี่ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ก็ไอ้ตัวโมงสิคะมันเป็นคนผิดแท้ๆและอีกอย่างหน้าตาที่มันแตกเนี่ยมันเป็นเพราะอุบัติเหตุพวกระยะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่ คุณพี่คะ พวกระยะก็โตจนป่านนี้แล้วอ่ะจะให้พวกระยะเนี่ยไปไหว้เด็กไปขอโทษเด็กนั่นเหรอ ไม่มีทางหรอกพวกระยะไม่ทำเด็ดขาดค่ะ
พวงระยะ เธอเป็นใครฉันเป็นใคร ฉันเดินชัยเป็นหัวหน้าครอบครัวภายในบ้านหลังนี้ ฉันสั่งให้เธอไปขอโทษลูกตุ้มมง เธอก็ต้องไปขอโทษ ไปขอโทษลูกตุ้มมงเขาซะ
คุณพี่ พวกระยะไม่ขอโทษ ถ้าจะให้พวกระยะ ยกมือไหว้นะ10 นิ้วของพวกระยะเนี่ยทิ่มตูดหมาดีกว่า
ไปเหรอ
นี่ แอนดูนำแค่1-0
ไอ้ยอดชัย มึงไม่มาเลยเหรอ แต่ต่อหน้าลูกแบบนี้มันถูกใจเหรอ อ๋อ ใช่จ้ะ ที่ตอนแรกๆอะ ใหม่ๆอะอะไรก็ดีหมดแหละ อ๋อ ประคบประหงมอย่างนั้นทีเดี๋ยวนี้ล่ะมันเตะอย่างนี้เลยเหรอแม่งเตะเป็นลูกบอลเลย กูไม่ยอม ยังไงกูก็ไม่ขอโทษไอ้ตุ้มโมงไอ้เด็กเป็ดคนนั้นแหละแล้วจะบอกอะไรให้นะ มึงอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยไอ้ชัย ที่มึงมีทุกวันนี้ได้ ไม่ใช่เพราะชายท่าที่ของอีโคระยะที่มันคบกันหัวอยู่นะ
เพราะชายผ้าสิ้นของเธอนั่นเหรอ
นำห่างไป2-0ระวังนะ แล้วโอ้โห
ทุกวันนี้ ที่ฉันได้ดี ก็เพราะด้วยตัวของฉันเอง ไม่ใช่เพราะฉัน อาศัยชายกระโปรงเธอคุบหน้าหัวฉันอยู่ เธอพูดอะไรเรีย ขอโทษฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่ขอโทษให้
ฉันบอกให้ขอโทษ
มึงนั่นแหละ ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะชายท่าที่
ฉันบอกให้ขอโทษเลย
กูไม่
โอ้โห เอาแล้วแลกกันมาเลยแลกกันมาเลยแลกกันมาเลย ตีเหรอวะ โอ้ เฮ้ย ไอ้นี่ท่าทางจะบ้าตัวนี้ ไอ้ลงแล้วมาตอนนี้ อะไรอะทำอะไรอะ
ว่า
ฮะ
มัน
ว่ามัน
อีจิก
ฮะ
อีจิก
ว่าแม่เขา
แม่มันชื่ออีจิกไง
อ๋อจากนี้เรียกยิบ
อ้าวมึงเนี่ยสามตัวเนี่ยมึงดีใจว่าแม่มึงโดนซ้อมเนี่ยฮะ ไม่ช่วยอะไรกูเลยล่ะ
โอ้นั่งนั่ง
ไอ้ชัย มึงทำกับกูแบบนี้เลยเหรอ ฮะ มึงไม่ไว้หน้ากูเลยใช่ไหมนะไอ้ชัย อ๋อ มึงกล้าดีเหรอ มึงทำกับกูได้ลงคอแบบเนี้ย กูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วคนอย่างมึงเนี่ย กูไม่อยากจะอยู่แล้วเว้ย มึงกับกูเนี่ยไอ้ชัย เลิก
เลิกแล้ว
โอ๊ย
อยากเลิกเหรอ
กูไม่อยู่แล้วไอ้หัวแหกซวย อยู่ไปก็ซวย
ถ้าอยากเลิก ก็เลิกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเลิกกันแล้ว
เลิกแล้วเว้ย ไป ต้องไปยุ่งกับมัน
ให้มันพูดคำเดียวเลยเหรอ
เฮ้ย
นั่งกับพ่อลูกเชิญ
มึงไม่ง้ออะไรกูเลยเหรอ
พ่อจ๋าผม
เอา
พ่อ
ไม่ดีแล้วลูก
ตังหนูหน่อย
นี่กูประชดนะ
นั่งกับพ่อลูก
มึงไม่ง้ออะไร เลยเหรอ
แม่ไม่ต้องห่วงหนูลูกแม่หนูไปกับแม่
จริงเหรอ
จริง
โอ้โหลูกแม่
ไปถามน้องมันถามน้อง
ไปเราบอกเดี๋ยวแม่ถามน้องลูกหนู มึงอะ ไปกับแม่ไหมลูกไม่ไปหรอกแม่ทำไมอะแม่ตอแหลที่สุด โอ้ยเลว โอเค ไม่น่าเลี้ยวเข้ามาเลยเนี่ยเสียเข้าสู่ โอ้จะไปกับแม่สิลูก ไงครับแม่อ้าว
เออ
นี่คบไม่ได้แล้วมานี่มานี่ไปอย่าไปยุ่งกับพวกมัน อู้สกปรกพวกมันอะ อยู่กับแม่นะลูกนะอยู่กับแม่หนู ลูกสาวแม่ ค่ะคุณแม่อย่าไปอยู่กับพ่อเลยนะไม่ดีหรอกอยู่กับแม่นี่มีแต่สุขสบายนะลูกนะ ไปไปคุณแม่คะแม่เลิกกับมันแล้วอยู่แล้ว หนูรักคุณแม่นะคะแต่ว่าหนูกลัว ติดคุณแม่ค่ะ หนูอยู่กับคุณพ่อดีกว่าค่ะหนูไม่ต้องกลัวหรอกลูกเพราะในตัวหนูก็สายเลือดแม่หนูก็ต้องติดแม่อยู่แล้วนะลูก
ไม่เป็นไรขัดเกลาได้
นะ
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเลวเหมือนเราสิ
นี่ปากนี้ทุกคนก็ปากแตกมึงอ่ะ อย่านะเว้ย มึงกับกูเลิกกันไอ้ชัยไม่ต้องมองหน้ามึงไม่ต้องมาง้อกู มึงรู้ไหม ฮะที่กูทนอยู่มาทุกวันเนี่ยนะโอ้โหกูอยากจะพูดอยู่กับมึงเนี่ยไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาเลยฮะดูสิเหมือนไอ้ตุ้มมงนี่ตายแล้วมีลูกมาได้ยังไงลูกดูที่สับปะรดมากเลยหน้าตาเฮ้ยแม่กูจะเลิกกับมึงแล้วนะเว้ย
คนสวยๆฆ่าหันศพก็มี ทำไม กูหน้าตาไม่ดีเป็นคนดีไม่ได้ใช่ไหม
อย่างมึงเนี่ยเหรอไอ้เลว
โอ้โหเสร็จเลยเจอคนอย่างนี้ปวดหัว
กูเลิกกับมึงแล้วนะเว้ย
นี่มึงไปไหนก็ไปไป นี่ มึงไปไหนมึงก็ไป พ่อกูเนี่ยเขาไม่จริงจังกับมึงหรอก พ่อกูเนี่ยเขาทิ้งมาเยอะแล้ว พ่อกูปั่นมึงฟรี พ่อกูไม่จริงจังกับมึงหรอก แม่กาวินกูโดนมาแล้ว
ไอ้ชัยวันนี้มึงทำกูแสบมากไอ้ชัย มึงไม่คิดจะง้อกูเลยเหรอ ฮะ ก็ได้ มึงทำกับกูแบบนี้นะ สัญญาสามข้อ มึงเป็นคนไม่รักษาสัญญาวันนี้แหละกูจะเดินทางไปหาพระเจ้าอากูจะทูลฟ้องต่อพระเจ้าอาว่ามึงทำอะไรกับกูไว้บ้าง คราวนั้นแหละมึงจะได้เห็นดีกับกูไอ้ชัย
สัญญานะจ๊ะพ่อ
ลูกเอ๋ยของชาติ ต้องถือโอกาสอดทน เมื่อเราเกิดมาเป็นคน สักวันสน ต้องส่ง
ลูกเกิดมา เสียที เกิดมาไม่มีใครรัก
อย่าน้อยใจเลยลูก
หวังพึ่งพ่อ นั้นเป็นหลัก แต่แม่ ไม่รักไม่ลง แม่คนอื่นรักลูกเหลือล้ำแต่แม่ ภูมิธรรมได้ลง
พ่อจะรีบไปแม่จะรีบกลับมานะลูกไม่ต้องห่วงพ่อ แม่ดูแลน้องด้วย รีบกลับ อยู่กับพี่ธงชาตินะลูกนะ ตุ้มมง ดูแลน้องด้วยพ่อจะรีบไปรีบมา
อ่ะ ไปแล้ว บ้า